เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะคะ นี่คือภารกิจหน้าที่ของเราทุกคนค่ะ ที่จะต้องนำในเรื่องความรักนะคะ และความเมตตาของตัวเองที่มีคุณสมบัติดั้งเดิมของจิตแท้นั่นน่ะนำมาแผ่นะคะ กระจายให้ไพศาลให้กับคนรอบข้างอยู่ใกล้ตัว และก็ให้นะคะกับคนที่ไกลตัวอย่างที่ไม่มีประมาณ และคำว่าไม่มีประมาณนั่นหมายความว่าคุณนั่นแหละมีพลังมหาศาลในการที่จะสร้างความรักความเมตตาได้ชนิดที่ว่าไม่มีขีดจำกัด และนี่คือสิ่งที่มันเป็นพลังสำคัญที่อยู่ในตัวคุณ และคุณนั่นแหละนะคะ คือของขวัญของโลกที่จะมาแผ่ขยายในส่วนส่วนนี้ให้กับทุกๆคนเพื่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว นอกจากจะให้ผู้คนแล้วยังจะให้นะคะทั้งคนสัตว์สิ่งของให้นะคะเป็นหนึ่งเดียว